สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อมจิตอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีป หนึ่ง ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะเรียนอยู่ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ เด็กๆสบายดีกันทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ โควิดโอมิครอนก็เข้ามาแล้วนะคะ เอ่อ ไวรัสตัวนี้นะคะ ยิ่งติดง่ายนะคะ เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแล้วก็นะคะ คุณครูอยากจะคุยกับเด็กๆอีกสักนิดนึงนะคะว่า เวลาที่คุณครูอ้อมจิตนะคะ ส่งคลิปให้เนาะ เด็กๆบางคนนะคะ ไม่ได้ดูคลิปเลยเนาะ แล้วก็ทำใบกิจกรรมมาส่งครู แล้วก็ทำไม่ถูกต้อง แล้วก็ทำผิด แล้วก็ไม่เข้าใจในเนื้อหาเนาะ รบกวนให้เด็กๆนะคะ ต้องเรียนรู้ในคลิปก่อนนะคะแล้วถึงจะมาทำใบกิจกรรมได้เนาะ เด็กๆก็จะได้เข้าใจในเนื้อหานะคะ แล้วก็คุณครูก็มีคลิปให้ดูย้อนหลัง ถ้าไม่เข้าใจเด็กๆก็สามารถ อ่า หยุดนะคะ หรือว่าเราเลื่อนนะคะ กลับไปฟังซ้ำๆได้นะคะ ในคลิปนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเด็กๆแบบไม่ดูเลยนะคะแล้วก็ดูแต่ว่าคุณครูสั่งงานหน้าไหนหน้าไหนนะคะ แล้วก็ทำเลยเนาะ ส่วนเด็กๆคนที่ดูนะคะ แล้วก็ทำไปด้วยนะคะ เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กๆมีความเข้าใจในเนื้อหาเนาะ แล้วก็ทำงานได้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็สามารถพัฒนาไปสู่เนื้อหาที่ยากขึ้นได้นะคะ รบกวนเด็กๆต้องดูคลิปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเด็กๆเนาะ ที่จะต้องดูแล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีใบกิจกรรมอะไรนั้นนะคะ เด็กๆไปดูกันได้เลยค่ะลูก ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆทำถึงใบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง ใช่ไหมคะลูก ถึงหน้า ยี่สิบหก เนาะ ทีนี้นะคะ เราจะมาทำ ห้าจุดหนึ่ง หน้า ยี่สิบเจ็ด แต่เป็นข้อสามเนาะ นะคะ โจทย์ก็ให้มาว่า ให้โยงเส้นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สัมพันธ์กับลักษณะการทำงานที่กำหนดให้โดยอุปกรณ์หนึ่งชนิดอาจใช้งานได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ มาดูกันนะคะ อันแรกนะคะคือคีย์บอร์ดเนาะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีให้ คีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดเราก็จะโยงไปทำอะไรได้บ้างล่ะลูก ทำงานอะไรได้บ้างคะลูก ก็คือ พิมพ์ข้อความแล้วก็กดเปลี่ยนภาษาเนาะ ในที่นี้เราจะพิมพ์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะลูก เดี๋ยวถ้าเราได้มาเรียนจริงๆ เดี๋ยวเราจะได้มาฝึกกันนะคะ ในการใช้คีย์บอร์ดเนาะ ต่อไปเรามาดูนะคะ กล้องนะคะ ทำงานก็คือ ถ่ายภาพเนาะ ต่อไป เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย จอภาพนะคะ จอภาพก็คืออะไรคะลูกฝั่งนี้ แสดงผลภาพเด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการขีดเนาะ ใช้ไม้บรรทัดในการขีด ต่อไป ยู เอส บี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยู เอส บี ยู เอส บี ก็คือเชื่อมต่ออุปกรณ์นะคะ ต่อไป เมาส์นะคะ เมาส์ เมาส์ก็คลิกสั่งงานคอมพิวเตอร์ค่ะลูก ต่อไป ทัชแพดนะคะ ทัชแพดนี่เราก็เอาไว้ใช้แทนเมาส์นะคะ ต่อไปค่ะ ปากกาสไตลัสนะคะ เราเอาไว้ทำอะไรลูก เอาไว้สั่งงานแท็บเล็ตนะคะ เดี๋ยวกูลบออกก่อน เด็กอาจจะมองงงๆนะลูกสไตลัสก่อน สไตลัสสั่งงานแท็บเล็ตเนาะ แล้วก็วาดรูปได้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นลำโพงเนาะ ลำโพงนี้เราก็จะ ส่งเสียงออกเลยลูก เวลาเราจะเปิดเพลงเปิดภาพยนตร์ฟังนะคะ เปิดเพลงฟังฟังนะคะแล้วก็เปิดภาพยนตร์นะคะให้เสียงมันกระหึ่ม เหมือนอยู่โรงภาพยนตร์นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะลบออกแล้วกัน เด็กจะได้ไม่งง แบบนี้นะคะเด็กๆแต่ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดเนาะ ในการขีดนะคะ อ่ะลบก่อนเด็กจะได้ไม่งง ตามนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะไปต่อที่หน้ายี่สิบแปดนะคะ ใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสอง ใช้งานถูกต้อง ป้องกันความเสียหาย เดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์นะคะว่าเขาให้อะไรเรามา ให้นักเรียนพิจารณาภาพต่อไปนี้โดยทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม ใต้ภาพพฤติกรรมที่เหมาะสม แล้วก็เครื่องหมายผิด ลงในช่องสี่เหลี่ยมใต้ภาพพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆมาดูภาพที่หนึ่ง เอาแก้วน้ำไว้วางไว้บนเคส อันนี้เหมาะสมไหมคะ เฉลยแล้วนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะต่อไป แบบนี้ล่ะคะภาพที่สองนะคะ ไม่มีอะไรวางอยู่เลย อ่ะอันนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไป ไปนะคะ โหเอาค้อนกับไขควงมางัดนะ จนเกิดควันเลยนะคะ ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ ต่อไป อ่าเดินมาบอกคุณครูนะคะว่า เครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยเกิดปัญหาแล้วนะคะอันนี้ก็คือ ถูกไหมคะ อ่าถูกนะคะ ต่อไป ใช้อ่าเหมือนเหมือนกับเป็นแปรงเนาะแปรงเล็กๆนะคะ ทำความสะอาดแป้นพิมพ์นะคะ ถูกไหมคะถูกต้อง ต่อไป นำขนมมารับประทานป๊อปคอร์นนะคะในขณะที่ใช้ คอมพิวเตอร์นะคะถูกหรือผิดคะ อ่าผิดนะคะต่อไป นั่งแบบนี้ค่ะ นั่งแบบลักษณะแบบนี้ ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ อ่านั่งตัวตรงนะคะขณะใช้งานคอมพิวเตอร์ ถูกต้องนะคะ โห นำปากกามาขีดเขียนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เลย ผิดนะคะ ต่อไปนำผ้านะคะ มาเช็ดทำความสะอาดหน้าจอคอมพิวเตอร์ ถูกต้องค่ะนะคะ การบ้านวันนี้นะคะเรามีหน้าอะไรบ้างคะเดี๋ยวเราทบทวนกันหน่อย หน้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเรามาทำหน้าสามสิบเอ็ดกันนะคะแต่สัปดาห์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำงานมาส่งคุณครูนะคะคุณครูรอชื่นชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ เรามาทบทวนนะคะกิจกรรมของชั้นเรียนในวันนี้เนาะ หนึ่งให้เด็กๆทำใบกิจกรรมนะคะที่ ห้าจุดหนึ่ง หน้า ยี่สิบเจ็ด ข้อสอง ข้อสามนะคะ แล้วก็ใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสอง นะคะหน้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เนาะ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็ส่งในอัลบั้มชื่อของตัวเองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูอ้อมจิตขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ นะคะเด็กๆบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะส่งงานด้วยนะจ๊ะลูก